สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้ผมก็จะมาอ่าน map ที่ชื่อว่า Wheel Drawing Obby นะครับนะซึ่งแบบนี้ก็คือ map ที่เราต้องขับรถนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือเราต้องวาดล้อเองซึ่งอย่างด่านแรกอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีอะไรแล้วก็วาดเป็นวงกลมไปก่อนก็ได้แต่ปัญหาคือเราจะมีเลขจำกัดนะครับก็คือแบบเลขเหมือนจำนวนพิกเซลอะไรประมาณนั้นมั้งนะ กดปิดไปเลย ก็ นี่มาแล้วรถเรา ก็สามารถขับไปได้และเราก็ถึงด่านที่2แล้วเย่ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรด่าน2ก็ไม่มีอะไร แล้วก็มันคือแบบ obby ธรรมดาแค่แบบเราต้องขับเราต้องวาดล้อเอง แบบ obby ที่เราต้องขับรถแล้วรถเราต้องวาดล้อเองก็ประมาณนั้นแหละแบบ obby นี้ถือว่าแหวกแนวดีซึ่งแบบนี้มีค่อนข้างหลายด่านน่าจะเกือบ100เลยมั้งดูจากเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่น่าถึง100ประมาณ 80-90 โอเค อันนี้ก็เริ่มมีความท้าทายแล้วงั้นเราจะเริ่มวาดแบบ เห็นไหมถ้าเราวาดวงกลมก็ไม่ได้งั้นเราจะเริ่มจากการที่แบบ จะเริ่มวาดอย่างนี้แล้วกันหวังว่าจะได้อย่างนี้ ดูซิว่าจะได้ไหม ขอให้ได้เถอะ โอ้โหแค่ <laughs> เนี่ยได้ละได้ละได้ละไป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  ไปไปไปโอ้ติดเพื่อนติดเพื่อนไปออกไปออกไป ยิง ได้ได้ได้โอเคโอเคโอเคต่อไปด่านที่6ด่านที่6ก็ปีนเหมือนกันแค่สามารถเห็นไหมเห็นไหมได้เลยเราต้องวาดเอง ต้องออกแบบเองโอเคได้ละโอ้ ได้ไหมเนี่ย โอเคโอเคได้ละได้ละไปด่านที่7แล้วก็ขับล้ออันนี้ไปเลยก็ได้ โอ้โอ้โอ้จะตกไหมเนี่ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกโอเคโอเคเรารอดละ รอดละรอดละด่าน8ก็ มาตรงนี้รอดมาไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเค ด่านที่9รู้สึกว่าจะเริ่มท้าทายขึ้นมานิดนึงคือ เหมือนเริ่มขึ้นเขาอะไรประมาณนี้ละแต่ก็รอนี่ได้แหละหวังว่าจะได้โอเคได้ถึงด้วย ด่าน10โอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากลูกบอลเฉยๆ เราจะเอาเป็นวงกลมไปเลยก็ได้ เราควรเอาลูกวงกลมนะ ผมว่าเราควรเปลี่ยนล้อดีกว่า เปลี่ยนล้อเป็นแบบอย่างนี้วงกลม ดูสิ ได้ละล้อใหม่ ไวกว่าเดิม ก็ขับมาแป๊บเดียวด่าน12แล้วไวมาก 15% ละ ก็ปุ๊บ ชึบมาอย่างนี้โอเค ต่อไปด่าน13แล้วก็ชึบ อย่างนี้อย่างนี้โอเคชึบ โอ้ติด ไปได้ไหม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 ต้องไปได้สิต้องไปได้สิ ต้องไปได้ โอเคชึบปุ๊บปุ๊บอ้าวซวยแล้วทำไมล้อหน้าไปได้ทำไมล้อหลังไปไม่ได้ เอาไปสิ ต้องอย่างนี้สิ ด่าน14ก็ยังปกติไม่มีอะไรอยู่ โอเค 15ก็เริ่มท้าทายนิดนึงคือขึ้นเขา ซึ่งผมว่าล้อนี้ไม่น่าจะเหมาะ งั้นเราจะลองวาดเป็นแบบ เอาเกี่ยวๆอย่างนี้เลยไหมอย่างเงี้ย ประมาณนี้ โอเค ลองดู ชึบ ประมาณนี้จะได้ไหมอ่ะ โอเค เอ้ย ได้ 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 เออ อันนี้ได้ ได้ ได้ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้ก็เริ่มไม่มีอะไร งั้นเราจะเปลี่ยนล้อเดี๋ยว เอาเป็นวง ถ้าวงกลมเล็กๆจะเป็นยังไงอะ อย่างเงี้ย เอาแบบแค่นี้เฉยๆ โอ้โห โคตรเล็ก แล้วก็ช้ามากด้วย โคตรช้า ไปแบบ slow life งั้นเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ ลองเป็นแบบกากบาทอย่างนี้ล่ะ ถ้ากากบาทจะเป็นไงอะ มาละ ดูซิจะเร็วขึ้นไหม ชึบไปแล้ว อุ้ยเร็วขึ้นเยอะเลย เออ ทำไมเราไม่ใช้นี่อย่างแรก ถ้าเราใช้นี้ตั้งแต่แรกก็เราคงจะไปเร็วกว่านี้ใช่ไหม ดูดิ แป๊บเดียวไปไกลแล้ว อ่ะ ไป ด่าน18 ก็ขึ้นเขานิดนึง ก็โอเค หรือว่ากากบาทอย่างนี้จะใช้ได้ทุกอันเลย เออ ได้ทุกอย่างเลย ถ้าได้ทุกอย่างแล้วก็ไปชิวๆ เออ เห็นไหม มันทำได้ทุกอย่างเลย ถ้ากากบาทอย่างเงี้ย อ่ะ 21 เออ 20 แล้วก็ท้าทายมารอดตรงนี้นิดนึง อ่ะ 21 ก็วงกลม อย่าตกก็พอ อย่าตก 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 โอเค ถ้าตกก็ไม่เป็นไร โอ๊ย อีกนิดเดียวเกือบแล้ว โอ้โห ตาย ครั้งแรกด้วยน่ะ เพิ่งตายด้วยน่ะ โอเค อ่ะ วาดใหม่ เอาเป็นแบบกากบาทอันใหญ่ๆ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ดูสิ มาแล้ว อ่ะ โอเค ก็ไปกันต่อเลย โอ้ อ้อ โอ้ รีเซ็ต อ่ะ กลับมาก่อน ก็ชึบ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ อ้อ อ้อ ติดอีกอะ อ่ะ ไป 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 ไปต่อ รถทำไมมันชอบเลี้ยวเองอะ ทำไมมันไม่ตรงอะ เราต้องชึบ อ่ะ อุ๊ มีใคร อ๋อ ลืมไปมันมีจรวดเร็วด้วย ถ้าสมมติรถเราช้าก็ไปเร็วๆได้ นี่แบบนี้ ไปไวๆ ไปไวๆ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ไวไป รีเซ็ตก่อน อ่ะ แล้วก็จะไต่รูไม่น่าเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ มา จะลองมา โอ้โห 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 จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ล้อเดียวติดก็ไม่ได้นะเนี่ย ปัญหาเยอะมาก เล่นออบบี้อย่างนี้ เห็นไหม คิดถูก เออ เพราะว่าเราเอาเป็นแบบ ล้อวงกลมอย่างเงี้ย อย่างนี้ โอเค อู้ หมดพอดี อย่างนี้น่าจะกลม ดูทรงละ กลมเยอะกว่าเดิม ต้องไปไวแน่ๆ ถ้าไปช้าก็แค่เปลี่ยนให้เป็นกากบาท แล้วก็จะเล่นวงกลมกับ อู้ 25 แล้ว เรามาประมาณ 1/4 ประมาณนั้นละ ใกล้ละ ใกล้ละ นะ 34% ละ ด่านที่ 28 ก็ อู้ เป็นวงกลม กลมมากเลย กลมแบบไม่มีปัญหาเลยละ อ่ะ ไอ้ปุ่มนี้คืออะไรอะ ช็อปเหรอ อ๋อ เหมือนเราจะอัปเกรดอะไรได้ เราจะลอง มันคืออะไรอะ ลองดู อุ้ มันคืออะไร โอ้เอาใหม่ มันคืออะไรอ่ะ ดูสิ อ่ะโอเคอุ้ยอ๋อ แล้วเรา อ๋อคือลองได้แค่ไม่กี่ครั้ง อ๋อ โอเคเข้าใจละมันจะมีให้ลอง ล้ออ๋อมีเปลี่ยนสีด้วย เราเอาเป็นสีดำ อ๋อเสีย Robux อ่ะสีแดงกันแหละอ่ะ ก็ว่าแบบ อ๋ออันนี้เอากากบาทอันใหญ่ๆแล้วกันแบบนี้แบบนี้โอเค เหลืออยู่สักตรงนี้อ่ะให้เต็มไปเลย เยอะ โอเคมาแล้วไปไวแน่ๆอ่ะอ้าวติดโอ้โอ กลับมาใหม่อย่าติดอย่าติดอย่าติดโอ้โหโอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่า work อะ ชึบ เอ้ยอันนี้ work อันนี้ work ไปได้ละไปได้ละโอเค31ไปได้อู้อันนั้นต้องวาดล้อต่ำๆด่าข้างหน้าอ่ะอันนี้ ขึ้นเนิน ก็เอาไงดี โอ้โห เราต้องเปลี่ยนล้อหน่อยสักประมาณแบบอย่างเงี้ย ประมาณนี้อ่ะเอียงเป็นไงโคตรเท่ อ่ะ เออ ไปไปไปเออโอ๊ยติดติดติดดีไหมเนี่ยเพราะว่า อุ้ยได้แล้วได้แล้วอันนี้ไปได้ไหมดูสิ โอเคคนนั้นก็วาดล้อ ล้องั้นก็น่าสนใจ แต่ว่า <laughs> เพราะล้อนี้วาดทำไมมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ต้องเปลี่ยน โอเคอะ เราขอเปลี่ยนล้อนิดนึงเป็นกากบาทอย่างนี้น่าจะ work สุดละอะ อย่างนี้โอเค ดัน มาละแล้วก็ โอเคมาละ ไปเราใกล้จะครึ่งทางอีกนิดนึง อีกนิดนึงเพิ่งจะครึ่งทางเองโอเคอ่ะโอ้โอ้ตก ต้อง speed สักหน่อยแล้วล่ะจังหวะนี้โอ้ยติดกับผู้หญิงชึบโอเค มาอย่างนี้โอเคมาอย่างนี้แล้วก็เร่ง speed ไปเลยช่วยโอ้ ตกล้อแล้ว cooldown อีก30 วิ ไม่น่ารีบเลย อ่ะ เอากากบาทเหมือนเดิมมาละชืบอย่างนี้ชืบชืบอย่างนี้โอเค ไปรถเราอยู่ไหน นี่อ่ะโอเค แล้วก็อุ้ย cooldown ไม่มีแล้วนี่ cooldown ไม่มีแล้วงั้นขอใช้ตรงนี้กัน โอเคมี cooldown อยู่แต่เขาไม่โชว์ใช่ไหม มาละชึบอ่ะชึบชึบชึบโอเคชึบ อ่ะอันนี้ก็ไต่ขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้ อ่ะ อันนี้ด่าน40ต้องครึ่งทางแล้วล่ะ อ่ะ40แล้วครึ่งทางแล้วแสดงว่ามี80ด่าน โอ้โห ตาย อ๋อรู้สึกว่าแชทจะมีแบบพวกทิปแบบเหมือนข้อแนะนำให้ด้วยนะลองอ่านกัน Trip try drawing a big cross เห็นไหม ผมว่าละเนี่ยกากบาทอันใหญ่แล้วนะแล้วก็ use boot on hard level level ไหนยากก็ใช้กากบาทแล้วก็ ล้อใหญ่ๆไม่ได้ดีเสมอ แล้วก็ invite your friend <laughs> มีให้ชวนเพื่อนเล่นเข้ามาเล่นด้วยอะ ช่างเราไม่ชวน เขาต้องการยอดผู้เล่นเฉยๆไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคนก็เข้ามาเล่นเอง หนึ่งอันนี้ยากละ อันนี้ยากละ เราต้อง เอาล้อเอารถให้ตรงๆ แบบนี้ แบบ โอ้ยรถทำไมเขาจอดเอียงตลอดเลยทำไมเขาไม่จอดให้เราตรงหน่อยเลย โอ้ โอเคโอเคได้แล้วไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้นี้ อันนี้คืออะไรทำไมเป็นอย่างนี้ มันคืออะไร โอเคได้แล้วได้แล้ว อาดา44ก็ อ่ะ ก็โอเค สบายใจ 45ก็ โอ้ โอ้รถคว่ำ แทมโบลีนคืออะไรโอ้กระโดดได้ด้วย อ๋อ โอเค นี่คืออะไร อ๋อ วาดใหม่ อ่ะ แล้วก็ โอ้โอโอ้โอเค แล้วแทมโบลีนรอ cooldown ตั้ง50วิทำไมไม่ใช้แต่แรก อ่ะ 47จะ60%ละ ปะ เอาลงร่องอีกแล้วทำไมต้องลงร่อง อ่ะ อ่ะชึบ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  reset โอเค ทำไมต้องมาติดร่องติดรูอะไรตลอดเลย อ่ะอ่ะไปไปไปรีบไปรีบไปรีบไปโอเคโอเคโอเค60%แล้ว60%แล้วใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ไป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 โอเค มาละ อ่ะ โดดไป อย่างนี้ โอเค ไม่ต้องใช้ boost ด่าน50แล้ว ว้าว ได้เหรียญมาด้วย อ่ะ ปึ๊บ ไปอย่างนี้ แล้วก็ โอ้ ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ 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 โอเค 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 รอดรอดรอดอันนี้ก็มาตรงนี้ จะไปได้ไหม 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 จะไป ว้า ตาย ยากมาก ถ้าใครอยากลองท้าทายก็ลองมาเล่นได้ <laughs> ท้าทายมากแบบ ฝึกสมอง อันนี้คงต้องใช้แบบ อย่างนี้ได้ไหม ถ้าเกิดเส้นตรงๆจะเป็นยังไง อยากรู้ อยากรู้จะ <laughs> แม้แต่จะขับได้ไหมอ่ะลองดูสิ ไหนดูสิ จะขับได้ไหมโอ้โห แค่เดิน แค่ขับไปก็คือช้ามากแล้วอะ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ work ไม่ work อะ เอาใหม่ เอาเป็นแบบ วงกลมน่าจะได้ อ่ะ วงกลม ชึบ โอเค มาละ วงกลม รอ โอเค ไป อู้ ไวขึ้นเยอะ ไวขึ้นเยอะ เออ ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ด่าน54 ผมต้องใช้กัก ไอ้ นั่นอีกอะ ไอ้ โอเค โอ้ อันนี้ก็ไปได้ แต่ไม่น่า work เอาเป็นแบบ กากบาทแบบนี้ อ่ะ เออ ไม่เอาเดี๋ยว เอาเป็นแบบ เดิมไม่แหละ แบบเนี้ย แบบนี้ โอเค ชึบ ได้ละชึบมาอย่างนี้มาอย่างนี้ วู้ไปได้ไวกว่าเลย 69% แล้ว โอ้ โอ้ชึบอึ๊บโอเค57อ่ะ มาอย่างโอ้ โอ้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 ติดไม่น่า work ต้องใช้วงกลมอย่างนี้โอเค โอเคมาละไป ต้อง work ละ 73% ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้ก็ง่ายๆ 74% แล้ว มาตรงนี้โดดข้ามโอ้มีเหวกั้นตรงนี้ด้วยโอ้โอ้โห ต้องนี่ต้องดูนี่ต้องใช้ speed boost ชูปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร อ่ะ นี่แล้วก็ ชึบมาอย่างนี้แล้วก็อันนี้ก็ มี โอ้กำแพง โอ้โห แทมเบอรีน ไม่ช่วยอะไรจะใช้ทำไมเนี่ยช่าง กลับไปก่อนต้องใช้แบบ อ่ะกากบาทเหมือนเดิม ทริกกากบาทสุดเทพ อ่ะ กากบาทเบี้ยว ไป ไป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 โอ้โอ้ติดเลขติดเลขโอ้ติดตรงนั้นโอเคไป ไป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 โอ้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 ติดตรงนั้นตลอดเลย อีกรอบนึงอีกรอบนึงไปต้อง work แล้วต้อง work แล้วต้องไปไปไปต้องไปได้ติดตรงนั้นตลอดเลยทำไมมันติดทำไมข้างหลังไม่ติด ทำไมข้างหน้าไม่ติด ไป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  ไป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 เอาติดอีกแล้วติดอีกแล้วเอาไงดีเอาไงดี speed speed ไป speed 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 โอ้ save พอดี เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห อันที่ครั้งล่าสุดที่เราตายใช่ไหม อ่ะ โอเควาดใหม่อันนี้คือด่านนี้อ่ะ เป็นแบบ วงกลมหรือเอากากบาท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  กากบาท ชึบอ่ะโอเค โอ้เกือบซื้อแล้ว ชึบ งี้อย่างงี้อย่างงี้โอเค อันนี้ด่าน64 80% แล้วอีก 20% ใกล้แล้วใกล้แล้วมา อย่างงี้โอ้โอ้ย drift เองด้วยเป็นโตเกียว drift ชึบชึบชึบโอ้ save โอเค ทันกด reset car เฮ้ยกด reset car ก็ทันชึบโอเค โอเค ชึบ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 โอเคอ่ะ มาถึงด่านโอ้โห ท้าทายมากอ่ะถอยหลังมาแล้วก็ reset แค่นั้น แล้วก็อันนี้ก็เอาไงต่อโอ้ปีนไปเลย ท้าทาย ด่าน69แล้ว แล้วก็อาร์ตอย่างนี้ไม่โอ้โอ โอเค ปรับรถให้ตรงแล้วก็ขับไปเลยโอ้โห มาอย่างนี้มาอย่างเลี้ยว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 ชุบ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 โอเคโอเคด่าน70ด่าน70ด่าน70ไม่มีอะไรแค่ก้อนหิน แล้วก็71ก็ขึ้นเนินนิดนึง โอ้ติดติดติดใช้วงกลมวงกลมแบบนี้โอเค โอ้ อ่ะ มาละ ดูสิ วงกลมแหว่งนิดนึงอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ไปโอเค แล้วก็อันนี้คงต้องใช้โอ้ไม่ต้องใช้ หรือต้องใช้ต้องใช้แหละต้องใช้ต้องใช้อ่ะ ต้องใช้อะไรครับต้องใช้กากบาทนั่นเอง อ่ะแล้วก็นี่นิดนึง โอเค โอเคมาละ ไป ไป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 สลับกันใช้เนี่ยแหละวงกลมกากบาทวงกลมกากบาทอุ้ย93%แล้วแป๊บเดียวไป ไป โอ้ติดโอ้ติดโอ้ติดโอเคไป ไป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  อ่ะขึ้นมาอย่างงี้ขึ้นมาอย่างงี้ ขึ้นมาอย่างงี้อ่ะลงไปอย่างงี้โอเคเอาลงไปเอาไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ กดกระโดดทำไม อ่ะ reset อ่ะไปไงต่อ อ่ะ เร่งเลยไหม เร่งเร่งไปทำไมไม่ได้ช่วยเลยเลย โอ้โห ด่านนี้ดูทรงแล้วค่อนข้างจะยากพอสมควรเลย เราต้องวางแผนจะไปยังไงชื่อ อ่ะเราจะลองกากบาทก่อนถ้าไปไม่ได้เราจะลองอย่างอื่นค่อยๆไป ชึบ ค่อยๆเลี้ยวเลี้ยวโอเคโอเคได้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 โอเคได้ได้ได้ มา77เข้าช่อง78อันนี้ก็มี ก้อนอะไรไม่รู้3อัน ก็ซิ่งโอ๊ยเอาตรงๆแล้วก็ซิ่งไป โอ้โอ้โอ้แล้วก็ อ่ะงั้นซิ่งไปเลย ซิ่งแล้วโอ้โอ้ ไม่เราไม่ซิ่งตรงนี้อ่ะ เราต้องซิ่งตรงนี้ต่างหากสิ ไปขึ้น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 ไปทำไมไม่ขึ้น อ่ะเอาใหม่เอาใหม่กระโดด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  กระโดดได้ไหมกระโดดกระโดดกระโดดอย่างนี้ มันแค่ทำให้มันสูงขึ้นเฉยๆมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ได้ช่วยแบบพุ่งไปข้างหน้าด้วย เอากลับหัวอีกโอ้โห อ่ะสปีดใช้ได้พอดีไป ไป โอ้ผ่านแล้ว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  ผ่านแล้วเราผ่านแล้วเย่ มีอะไรพิเศษให้เราไหม มี lucky block รอ2นาที ต้องมารอ2นาทีอีกแล้วนะอ่ะงั้น เราจะรอ2นาทีกันอยากรู้ว่า2นาทีจะมีอะไร มาอีก10วิใกล้ละ5 4 3 2 1พุ่งไปชึบโอ้ไม่เข้าอีก Restart with บวก10 speed และ laser gun ว้าว Rebirth แล้วเราก็ได้ปืนเลเซอร์ไว้ทำอะไร เอาไว้แกล้งคนเหรอ เอาเป็น ลูกปืนแล้วกัน นี่ ให้รู้ว่าเราได้ปืนแล้ว แล้วเราสามารถฆ่าแกล้งคนได้ มีคนอยู่ด่าน3เราจะไปแกล้งเขา แบบ นี่ โอ้ไม่โดนอีก โอ้หน้าขายขี้หน้าเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาเราจะแกล้งเขา อันนี้ด่านอะไรก็ได้ก็ง่ายๆ นี่ ล้อลูกปืนที่ไม่เหมือนปืน แล้วก็ ปล่อย เอ้าไม่โดนอีก ไปยิงที่ไหนเนี่ย เอ้า อุ้ยเขาก็มีปืนเหมือนเราด้วย ใครปืนเราจะไปจ่อหลังเขา แล้วก็ชูบ เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ เอ้า ปืนเกมนี้กากมาก <laughs> เดี๋ยวนะ ยุบ โอ้นี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้ว เย้เราผ่านด่านเราผ่านแมปนี้แล้วค่ะมันก็ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งค่ะตอนนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย